ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่เหน่งค่ะ
แนะนำก่อนเลย
มาจากชลบุรีค่ะ
พี่เน่งนะครับ จ้ะ
พี่เมย์ค่ะจากบางไทรอยุธยาค่ะ
อ่าวันนี้นะครับมาจากชลบุรีแล้วก็บางไทรนะครับเดินทางกันมาไกลเลยทีเดียวก่อนอื่นนะครับถาม่พี่เน่งก่อนละกันนะครับว่าทำไมนะถึงเลือกเรียนกับ
ใช
Kaufman เราครับไปเจอไปพบ Kaufman เราเนี่ยครับได้จากที่ไหนเอ่ย
อ๋อ ตอนแรกพี่รู้จัก Kaufman คืองานไบเทคไปซื้อเครื่องของ
อืม
Kaufman
ว้าว
<laughs> แล้วก็ พอดีไปกดไลค์แล้วก็เลยรู้ข่าวสารของ
อืมครับ
Kaufman แล้วรู้ว่ามีเนี่ย
จ้ะ
Mixology พี่ก็เลยมา เพราะว่าร้านพี่ยังไม่มีตัวนี้
ครับ อืมแล้วเป็นไงครับพี่เมย์
อืม สำหรับพี่ไม่ได้เปิดร้านแต่ก็วันนั้นก็เล่น Facebook แล้วมันก็เด้งขึ้นมาสงสัยแบบ
มัน
<laughs>
อะไรนะมันคืออะไรอ่ะอะไร
คืออะไร
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอ้าวมีเมนูน่าสนใจอะไรเงี้ยอีกอย่างเป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
อืม จ้ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือจะไปทำให้ลูกๆกินเล่นอะไรเงี้ยรู้สึก
อ๋อ
เคยเห็นในร้านกาแฟบางร้าน
ครับครับ
ที่เขามันเฮ้ยเมนูอะไรใสๆแต่แพง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยสวยๆใสๆแต่แพงๆอะไรเงี้ยก็เลยลองสมัครมาเรียนดูค่ะ
อืมจ้ะ ครับ ว้าวฮะแล้วเป็นไงครับความรู้สึกก่อนหลังครับหลังจากที่เรียนจบแล้วแล้วก็ก่อนที่ได้เข้ามาเรียน
ก็เกินความคาดหมายนะอืม
เกินความคาดหมาย
ตอนแรกเราจะรู้สึกว่ามันก็น่าจะคล้ายๆอิตาเลียนโซดาแต่มันได้มากกว่านั้นอืม
ครับ ได้มากกว่าด้วยเรื่องของการ create เมนูต่างๆแล้วก็เลือกใช้วัตถุดิบอย่างนี้ใช่ไหมครับส่วนพี่เมย์ล่ะครับ
<laughs> อ่าเกินใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
สำหรับพี่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยก่อนมา
ครับ
ก็คือไม่รู้ว่าอิตาเลียนโซดามันมันมันคือ
มันคืออะไรใช่ไหม
มันคืออะไรเพียงแต่รู้ว่าเออ มันก็คือนมน้ำหวานผสมโซดาอะไรอย่างนี้อ่า
อืม
เออ
แล้วก็ มาเรียนก็ได้มากกว่าที่เราคิดว่าเราเราน่าจะรู้จักมันอะไรอย่างนี้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
อย่างเช่น อะไรนะมิก mixology อะไรเงี้ย
ครับ
ถามเราตอนแรกอึ้งแบบมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ทราบใช่ไหมครับว่ามันคือยังไงแตกต่างยัง่ไง
ใช แต่พอได้เรียนแล้วก็อ๋อตะไคร้เราก็สามารถ
อืม
กินได้อร่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เรื่องของความเหมาะสมของราคาแล้วก็ความรู้ที่ได้รับล่ะครับ
โอ้ถือว่าถูกเลย
ค่ะพี่ถูกมากค่ะ
ว้าว
เพราะว่า
สองพันห้านี่ถูกมากสำหรับความรู้ที่ได้นะพี่ว่า
ใช่ ใช่ใช่
อืมขอบคุณมากครับ
พี่พี่ไม่เคยเรียนเรียนน้ำนะแต่พี่เคยเรียนพวกเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งราคาเบเกอรี่นี่ต่อหนึ่งวันเนี่ยหกพันนะคะ
อืม
หกพันห้าพัน up ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วนี้ก็ได้อะไรที่มันดูแปลกใหม่แล้วก็สามารถไป
อืม
adapt อะไรได้หลายๆอย่างใช่ใช่
อ๋อไปต่อยอดได้ไปใช้ขายได้นะครับ
ซึ่งพี่อาจอนาคตพี่อาจจะเปิดร้านอ่าแต่ณตอนนี้พี่ขอกินก่อน
อื ม <laughs> ครับสุดท้ายแล้วครับมีอะไรอยากฝากถึงคนทางบ้านคนที่ชมคลิปอยู่คนที่ลังเลกำลังสนใจแต่ยังไม่เข้ามาเรียนไหมครับฝากพูดผ่านหน้ากล้องได้เลยครับ
อืม เอาน้องกันเลยอันนี้แบบเปิดร้านกับแบบไม่เปิดร้าน
ครับพี่เน่งเปิดร้านอ่ะลองดูจ้ะ
ก็ ใช่ใช่ก็ถ้าใครอยากได้เมนูใหม่ๆอยากได้ความแตกต่างจากร้านอื่นๆ
ครับ จ้ะ ครับ
คือก็ต้องมาเรียน
อืมว้าวพี่เมย์ล่ะจ๊ะ
สำหรับพี่สำหรับคนที่ไม่เปิดไม่ได้เปิดร้านเนี้ยนะสก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าเขาขายแพงไหมต้นทุนที่
ครับ อืม ที่แท้จริงอ่า
ทำเนี่ย ที่แท้จริงของมันเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วเขาขายสมกับราคาที่เราเขาให้เราไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออ
ก็สามารถไปใช้แปลใช่
รู้ทันใช่ไหม
อืมประกอบการตัดสินใจ
รู้ทันอะไรอย่างเงี้ย ในการตัดสินใจที่จะเลือกเลือกบริโภคเมนูนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ว้า วยังไงก็ขอบคุณมากนะวันนี้ที่เลือกคอฟแมนครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ะ